สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ ผมพี่สีภาคครับคำว่า low rider หลายคนจะนึกถึงว่าเป็นรถ Chevy Impala สไตล์เม็กซิกันกับสไตล์ คนดำ
ครับ
นะครับสไตล์ฮิปฮอปว่างั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า
ครับ
low rider เนี่ยมันไม่ใช่แค่รถยนต์เท่านั้น มอไซค์มีไหมมี แต่อีกอันหนึ่งนะครับที่เห็น MV เนี่ยพวก ฮิปฮอปเนี่ย เป็นจักรยานว่ะ นั่งปั่นจักรยานยกแย้งยกแย้งเอ้ยผมว่ามันก็เป็น culture ที่ดีนะครับตอนนี้เราก็มาพบกับพี่ที่เป็นคนสร้างจักรยาน lowrider ในประเทศไทยนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมเอก SK ครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ASK ย่อมาจาก
เป็น เพื่อนสามคน
อ๋อ
รวมกันสร้างรถขึ้นมาก่อน
ครับ
ครับก็มีช่างมีผมเป็น ดีไซน์และอีกคนก็เป็น
อืม
ซับ <laughs>
อ๋อครับผม
ครับผมครับลงทุนครับสามคนนี้กันเลย
ก็ เป็นที่มาของคำว่า ASK คือ ask แปลว่าถาม
ครับผมครับต้องมีคำถามทุกคันเวลาเห็นแล้ว
อ่า อ่า
เออลงตัวพอดี <laughs> ครับ
ครับผม ช่วยเล่าถึงวัฒนธรรมการทำรถจักรยาน lowrider หน่อยครับว่ามันมีที่มายังไง
ครับ ครับ ก็คือ ตอนแรกก็คือครั้งแรกเลยที่เห็นก็คือเห็นใน music ครับ ฟังเพลงพวกนี้ต้องฟังเพลงก่อนแล้วก็ดู music พอเห็นปุ๊บ เขาปั่นรถอย่างเงี้ยได้ยังไงรถอย่างเงี้ยมันปั่นได้ไงทีแรกเห็นปุ๊บ
เออ
ปั่นยังไงวะ
ไม่น่าจะปั่นได้นะพี่ ผมว่าเข็นยังลำบากอ่ะเออ
ใช่ก็เลยขวนขวายกันมาพี่เริ่มต้นจากรถเฟรมเดิมๆก่อน
ครับ
แล้วก็มาจัดทรงตีปิดทีหลัง
อ๋อ เดี๋ยวมาดูรถเฟรมเดิมๆหน่อยว่ามันเป็นหน้าตาเป็นไง ผมก็ไม่เคยเห็นมันเหมือนกันครับผมตามมาทางนี้เลยครับ
อ่า ครับครับผมครับ ครับพี่
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมจะ
อ๋อนี่เปิดเฟรมเดิมเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
เฟรมเดิมแต่เวลาจอดเราต้องถอดสปริงออกครับพี่พอถอดสปริงเกอร์ออกปุ๊บรถมันจะโดนเทตะเกียบมาลงมาข้างหน้ามันจะเลยดูเตี้ยเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมการจอดที่ต้องถอดสปริงออกอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ตรงนี้ครับจะมีสปริงอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถ้าใส่สปริงมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อ๋อ คอสปริง
อ่า ใช่เวลาจอดปุ๊บเราจะไม่ใช่ขาตั้งพี่ โอ้ยโทษนะครับ
มันน่าจะลำบาก
เราจะ ใช้บันไดจอดเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ
นี่เป็นวัฒนธรรมเขา
แต่อันนี้สภาพนี้คือขี่ได้ไหมฮะ
สภาพนี้ขี่ได้ครับใส่สปริงปุ๊บก็ขี่ได้เลย
อ๋อ
ครับครับผมครับ
เขาเรียกรุ่นอะไรนะพี่
อันนี้เป็น Lovely ผลิตครับ
ลอตลี่อ่าฮะ
Lovely ก็คือเป็นบริษัทที่คู่กันกับ lowrider ทำอะไรขาย
ครับ
ครับ
อืม อ๋อ มาท่านี้เลย
ใช่ครับผมครับอันนี้เดิมๆทั้งคันเลยครับแต่เรามาแค่จัดตะเกียบหน้าใหม่
แต่เดิม อ๋อ
ครับ
เดิมๆก็เตี้ยแล้ว
ใช่
lowrider ต้องเตี้ยกว่า
<laughs> ใช่ <laughs> ต้องเตี้ยอีก
แล้วมันมีตัวต้นแบบที่พี่บอกนะ เป็นอะไร Schwinn Stingray
อ่ะ ต้องฝั่งนู้นครับนี่ครับ
ป่ะ
อ่า
คันไหนเอ่ย
คันเขียวจะเป็นตัวผู้ชาย คันแดงจะเป็นตัวผู้หญิง
อ่ะมีแบ่งเพศด้วย
อ่า ใช่พี่ก็คือ ผู้หญิงก็จะขึ้นง่ายหน่อยขาไม่ต้องค่อมโค้ง
ครับ
ขึ้นได้เลยอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อโอเคคันนู้นก็จะมีคานพาดอยู่
ใช่พี่สังเกตดูมันจะมีตัวโค้งขึ้นไปแต่อันนี้จะเป็นนอนล่าง
ครับ อ๋อก็เหมือนมอไซค์ผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละ
ใช่ครับครับผมครับ
ครับผม แล้วผู้หญิงนี่ชื่ออะไรครับ
อันนี้อันนี้ ก็
ที่เขียนไว้ตรงนั้นนะครับชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อนั่นคือกโลหะกิจก็คือเคโลหะกิจก็หมายความว่าคนที่ทำ
อ๋อ ครับผม
โลกึงครับ
แล้ว lowrider เนี่ยมันจัดได้ทั้งหมดกี่ทรงครับ
อ๋อ lowrider จัดได้ทั้งหมดกี่ทรง
พอเห็นบางคันก็ยืดบางคันก็เล็กบางคันก็ใหญ่
อันนี้เป็น gen แรกที่ผมทำเกษตรมาปีนี้เลยพี่
อ่า
คนไทยสร้างทั้งหมดเลยคิดเองไม่ได้ก๊อปฝรั่งเลย
ครับ ครับ
ครับหางเหิงนี่ทำเองหมดเลยครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะแค่ตีปิด แบบคันน้ำเงินนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ original
อ๋อตีปิดเลย
อ่ะเขาจะแค่ตีปิดหางหลังกับคอหน้าแค่นั้นพี่
ครับ แต่ผมชอบอันเนี้ยพี่แล้วไอแผ่นอลูมิเนียมพี่ แผ่นเนี้ยครับแผ่นยาวๆเนี่ยมันอะไร
อันนี้คือจุดประสงค์คือเวลาเราจอดปกติครับเขาเวลาเขาโชว์รถเขาไม่อยากให้ใครคล่อม เขาก็เลยต้องเบิ้ลเบาะให้มันเป็นสไตล์ฉีกแปลกไปเงี้ย
อ๋อ ครับ
เวลาคนมาดูรถก็จะไม่มีใครคล่อมโดยอัตโนมัติ
ปกติก็บอกปกติก็ขึ้นไปนั่งเล่นกันชุดใหญ่
ใช่ <laughs> แต่ส่วนใหญ่จะมีคนขอถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นไปคล่อมเลย
อ่า ครับผม
มันก็เลยเป็นเทคนิคที่แบบไม่ให้นั่งบนรถอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า
ผมก็งงว่าทำไมมันมีแผ่นในอลูมิเนียมด้วย
<laughs>
ครับผมแล้วต่อมาครับก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีก
ใช่ครับอันนี้เป็น124ครับผมครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็น120อันนี้24ครับ
พี่พีรู้ไหมว่าผมชอบอะไรในงานของเขา
อ่าฮะ
พี่พีดู detail ดิ
ครับ
ใช่
ดู detail ความเป็นไทยอ่ะ
ครับใช่ครับใช่
เหมือนสมัยก่อนนะพวกขันเงินอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
มาดูอันนี้ก่อนนะนี่ 124นะครับล้อพวกนี้
อ่า ครับ
เป็นล้อที่สร้างขึ้นมาเอง
ใช่สร้างปีกดุมขึ้นมาเพื่อจะหาซี่ลวดใส่เข้าไปซี่ลวดเขาไม่ได้ทำแบบเพื่อเราโดยเฉพาะเราก็เลยต้องทำปีกดุมเพื่อจะไปหาซี่ลวดบิดเกลียว
ครับ
มัน
อ๋อ
มีขนาดกำหนดเนี้ยเราไม่สามารถไปสร้างซี่ลวดยาวมาได้ ก็เลยต้องเบิ้ลปีกขึ้นไปครับ
อ่ะ อ๋อ
คันนี้ก็คือถูกกลับเฟรม เอาบนลงล่าง
ครับ
เอาบนลงล่างครับพี่ขาตั้งก็เลยอยู่ที่เดิม
กับเฟรม เดี๋ยวนะพี่กับเฟรมอ๋อ
เอาบนลงล่างครับ
อันนี้คือโค้งเนี่ยคือปกติมันอยู่ข้างบน
ใช่พี่แล้วก็เอามาลงข้างล่าง
เออเว้ยแปลกดี
ครับ
พิสดารดีนะพี่เนี่ย ไหนขาตั้งอยู่ข้างบนคือไอ้เลข8
<laughs> ใช่ครับผมนั่นขาตั้ง
เออผมก็ยังงงว่าทำไมมันนึกว่ามันเป็นเกียร์ อ๋อนี่คือขาตั้งโอเคเออดีเว้ย
ครับ
แล้วพวกไอเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นงาน
แกะสลัก
โทษนะครับ
ครับ
งานมืองานเครื่อง
งานมือครับพี่
นี่งานมือด้วย
ครับ ทั้งเขียวทั้งแฮนด์งานมือหมดเลยครับ
ครับผม เนี่ยพวกลายแกะสลักโลหะงานมือ
ครับ ครับผม
โอ้โหเฮ้ย
แกะที่เชียงใหม่พี่
อ๋อต้องมีช่างเฉพาะทาง
ใช่ครับ
ไม่ง่ายนะพี่ไม่ง่ายเลย งานแต่ละอย่างแกะมือ
ครับผมแกะมือ
คือ custom จริงๆใช้เครื่องจักร
ครับ <chuckles>
แทบจะน้อยมาก
ใช้แค่ตอนแบบดัดเหล็กอะไรเงี้ยก็เอาไฟเป่ามือดัดกันนอกนั้นก็พวกกลึงแกนคอก็ใช้เครื่องกลึงนิดหน่อยพี่ส่วนใหญ่เป็น
ครับ ครับ
custom มือหมดเลยครับ
ก็เรียกว่าผมมองว่าช่างไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะเรื่องงานฝีมือเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ
<chuckles>
โอเคแล้วก็ สมมติว่าถ้ามือใหม่อยากจะมาขี่มั่ง
ครับ
ต้องเตรียมยังไงอย่างเช่นพี่จะดีไซน์ให้เขาหรือให้เขาดีไซน์มาเอง
ส่วนใหญ่จะต้องเริ่มจากจัดทรงรถเดิมก่อนในราคาประมาณสัก20,000กว่าบาทเนี่ยจะสวยมาเลยจากนอกเนี่ยครับแล้วเราก็มาจัดทรงเล่นก่อนซื้อตะเกียบใส่อะไรงี้ถ้าเกิดจะเดินทางสาย
ครับ
custom ก็คือต้องตีปิดและตัดโครงอะไรงี้กันเลย
ครับ
ครับถึงจะเรียก custom แต่ถ้าเกิดว่า original ก็แต่งเล่นได้มีอะไรขายครับเริ่มจาก 20,000กว่าบาท
อ๋อ ครับ
เดิมๆครับ
แล้ว คันที่แพงที่สุดเท่าที่พี่เคยทำ
คันที่แพงที่สุดเท่าที่พี่เคยทำ จะเป็นคันเขียวกับคันม่วงแล้วก็คันนี้ครับผมครับที่ไล่เลี่ยกัน
อ๋อ ครับ ราคา
ราคาถ้าเอาแบบ เอาช่างพูดกันนะ <chuckles> ไม่ได้บวกกำไรอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็อยู่ที่ประมาณ70,000
ครับ 70,000
<chuckles> ครับ
เอาจริงๆนะ
ครับ
ใจผมอะคิดว่าต้องหลักแสน
ครับแต่นี่อันนี้คือผมไม่ได้เป็นตลาดแบบเปิดตลาดหรือว่าหากำไรแต่คือนี่คือราคาช่างที่เราทำกันอ่ะ
ต้องเป็น ไม่แพงครับพูดเลยไม่แพง อ่า ครับ
ครับมันยังไม่ได้เปิดราคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าถ้าลูกค้าถ้าทำงานลูกค้าก็ว่ากันไปอีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับพี่ครับครับ
ครับผม โอเค 70,000 บาทครับสำหรับรถเท่ๆคันหนึ่ง สมมติว่าเฮ้ยถ้า
<laughs>
70,000 งบไม่ถึงอะพี่มีถ้าแบบเป็นพวกแบบไซส์เล็กลงมาย่อมราคาจะย่อมลงมาไหม
มันไม่เกี่ยวกับไซส์เลยพี่มันเกี่ยวกับ
อ๋อ
detail รถรายละเอียดทั้งคันว่าเราจะอัดขนาดไหนอะไรเงี้ยครับครับ
ครับ ก็อาจเต็มก็แพงหน่อยถ้าเกิดว่าแบบคนอาจจะเรียบๆหน่อยก็ราคาก็จะย่อมๆหน่อย
ใช่พี่ ครับ ครับใช่พี่ครับ
นะครับผมโอเคครับ
ครับ
พี่เอกครับถ้ามีคนสนใจอยากจะสอบถามพี่มี Facebook มีช่องทางการติดต่ออะไรบ้างครับ
ครับ พิมพ์เข้าไปในเพจ ASK ขึ้นเลยครับ
ASK
ครับผมเพจ
ครับ
ASK Custom Lowrider Bike ครับผมครับ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์ไหมฮะ
ไม่เป็นไรพี่
อ๋อติดต่อทางเพจดีกว่าสะดวกดีก็มีอะไรก็ทักไปหาพี่ก็แล้วกัน
<laughs> ครับ ครับผมครับ
บางทีก็เข้าใจพี่เขาทำงานอยู่
ครับ
นะฮะพี่เอกครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับที่พามาเปิดอีกโลกหนึ่ง
ครับ โหพี่ยินดี
lowrider ที่ ปั่นที่ไหนก็ได้
ใช่พี่ปั่นได้จริงครับ
ปั่นได้จริงนะยืนยันว่าปั่นได้จริงครับผม
ครับ ปั่นได้จริงครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากนะครับที่มาเปิดโลก
ครับ ครับยินดีครับผม
lowrider 2 ล้อ 2 แรงถีบ
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ